สวัสดีทุกคนนะคะในคริสตจักรนานาชาติซีทรีนะคะกลับมาอีกครั้งกับเกร็ดความรู้พระคัมภีร์นะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะมาพูดถึงในส่วนของการแปลพระคัมภีร์ฉบับภาษาไทย อยากรู้ไหมคะว่าทำไมกว่าจะมีพระคัมภีร์ภาษาไทย มันผ่านเส้นทางไทม์ไลน์อะไรมาบ้างนะคะ ขอย้อนกลับไปช่วงที่ศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่นะคะ ในช่วงสมัยพระนารายณ์มหาราชนะคะ ตอนนั้นบาทหลวงคาทอลิกนะคะได้มาเผยแพร่ศาสนานะคะ และยุคนั้นมีการแปลคำสอนเป็นภาษาไทยนะคะ โดยแปลคำสอนพระคัมภีร์ภาษาไทยใช่ไหมคะ และรวบรวมประวัติของพระเยซูเป็นภาษาไทยนะคะ โดยสรุปจากพระกิตติคุณ 4 เล่มนะคะ เขียนหนังสือที่ชื่อว่าพระพุทธเยซู พอต่อมาศตวรรษที่ 19 นะคะ การแปลพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่นะคะ ก็เริ่มจากนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ โดยมิชชันนารีจากสมาคมมิชชั่นแห่งลอนดอนนะคะ ได้ใช้พระคัมภีร์เล่มแรกนะคะ ส่งไปพิมพ์ที่สิงคโปร์นะคะ และเล่มนั้นก็คือพระธรรมลูกานะคะ ซึ่งพิมพ์เสร็จในปี 1834 นะคะ และการแปลนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ตามคณะต่างๆนะคะ ขอไล่ไปทีละคณะนะคะ คณะแรกนะคะ คณะอเมริกันแบปติสต์นะคะ โดยศาสตราจารย์ดร.จอห์นเทเลอร์โจนส์นะคะ เริ่มแปลพระคัมภีร์ภาษาไทย โดยใช้พระกิตติคุณมัทธิวเป็นเล่มแรกก่อนนะคะ ในปี 1834 นะคะ และแปลพันธสัญญาใหม่จนเสร็จในปี 1843 นะคะ นับเป็นเล่มแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เป็นภาษาไทยฉบับพันธสัญญาใหม่นะคะ พอมาในคณะที่ 2 นะคะ American Board of Commissioner for Foreign Mission นะคะ หมอบัตเล่ชื่อนี้คุ้นกันดีในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงพิมพ์ครั้งแรกในไทยนะคะ และศาสตราจารย์ชาลส์โรบินสันนะคะ ได้แปลพระกิตติคุณทั้ง 4 เล่มเป็นภาษาไทยและพิมพ์ในปี 1842 ที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นการพิมพ์พระคัมภีร์ในประเทศไทยครั้งแรกและเล่มแรกนะคะ คณะเพรสไบทีเรียนนะคะ เมื่อคณะเดินทางมาถึงเมืองไทยและอ่านพระคัมภีร์ภาค พันธสัญญาใหม่ของศาสตราจารย์ดร.จอห์นเทเลอร์โจนส์นะคะ แน่นอนว่าเกิดความรู้สึกไม่โอเคกับการแปลเกิดขึ้นนะคะ พวกเขาเลยไปแปลใหม่นะคะ โดยศาสตราจารย์สเตเฟนแมคดูนนะคะ ได้แปลพระกิตติคุณเสร็จในปี 1850 นะคะ และจัดพิมพ์ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ได้พิมพ์ที่ประเทศไทยนะคะ คณะต่อมานะคะ สมาคมพระคริสตธรรมอเมริกันนะคะ ในปี 1844 นะคะ สมาคมนี้นะคะได้ร่วมมือกับศาสตราจารย์ดร.เทเลอร์โจนส์นะคะ ขอย่อๆเป็นนามสกุลนะคะ คณะแบปติสต์และศาสตราจารย์ชาลส์โรบินสันนะคะ ของคณะอเมริกันบอร์ดนะคะ ช่วยกันแก้ไขคำแปลพระคัมภีร์ใหม่ฉบับของดร.เทเลอร์โจนส์นะคะ และจัดพิมพ์โดยสมาคมพระคริสตธรรมอเมริกันนะคะ ในปี 1850 ที่ประเทศไทยนะคะ และถือเป็นการแก้คำแปลครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะ และในส่วนของพันธสัญญาเดิมอันนี้ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ ในปี 1860 นะคะ สมาคมพระคริสตธรรมอเมริกันเจ้าเดิมนะคะ และคณะมิชชั่นต่างๆนะคะ ได้ร่วมมือกันแปลพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะคะ งานแปลทำเสร็จและจัดพิมพ์ในปี 1883 นะคะ ดังนั้นประเทศไทยคนไทยมีพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ เป็นภาษาไทยครั้งแรกและเล่มแรกในปีนั้นนะคะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะสำหรับในส่วนของพระคัมภีร์ภาษาไทยนะคะ ไม่รวมไปถึงเวอร์ชั่นต่างๆ ที่เกิดขึ้นผุดมาเป็นดอกเห็ดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกร็ดความรู้พระคัมภีร์ได้จบลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบาย